พี่น้องลูกหลานบาโคทุกท่านอีกคลิป <coughs> ของวันพฤหัส ที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ในระหว่างที่มีการก่อสร้างพี่น้องดูนะครับ กำลังติดฉาก หลังพระพุทธรูป พระชินราชพระพุทธรูป พระพุทธชินราชนะครับ พี่น้อง สังเกตดูไหมครับว่า ในคลิปนี้นี่ หลายๆท่าน กำลังช่วยกันขับเคลื่อนติดฉากหลัง อย่างสวยงามเลยครับ ฉากหลัง หรือพระพุทธชินราชนี่ แม้กระทั่งแจกันนี่ล้วนแล้วแต่ได้รับการ สนับสนุนโดยเฉพาะแจกันนี่ พี่หน่วย วีรปานวงศ์จักรพรรดิพี่สิริพงษ์วงศ์จักรพรรดิ สามีคู่บุญบารมีและก็เป็นคณะกรรมการและก็เป็นที่ปรึกษาของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม เบื้องหลังของความสำเร็จจะต้องมีผู้ยิ่งใหญ่สนับสนุน วันนี้ Toy Kuwan จะขออนุญาตสัมภาษณ์ พี่ อำนวย วีรปานวงศ์จักรพรรดิกับพี่สิริ ในฐานะที่ อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินราชที่อัญเชิญมากำลังจะเดินทางมาถึงแล้วก็ฉากหลังแล้วก็แจกันครับโอ้โห รวมทั้งสิ่งที่ลูกหลานบาโค นับถือทั่วโลก พี่สิริกับพี่ วีรปานวงศ์จักรพรรดิก็เป็นอัญเชิญมาประดับประทับที่นี่วันนี้ผมขออนุญาต
ยกให้เลย
เชิญ พี่หน่วยมายืนตรงนี้แหละครับพี่หน่วยกับพี่หน่วยกับพี่ สิริพงศ์ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับว่า เพราะเหตุใดทำไมถึงมีจิตใจมุ่งมั่นช่วยสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามทำให้สุสานแห่งนี้อย่างยิ่งใหญ่เลยครับพี่หน่วยครับ
ก็อะไรอ่ะ เราเพิ่งจะได้ อะไรลงหลักปักฐานได้เป็นคนไทย <laughs> เพราะฉะนั้นจะเทียมหน้าเทียมตากับชาติอื่นเขา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ พี่หน่วยบอกว่า เราลูกหลานบาโค เรามียีนผู้นำยีนผู้กล้า เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องทำเล็กไม่เอาอ้าวพี่ สิริ
ครับ
พงษ์อ้าวพี่สิริพงษ์ครับ
ก็ถือว่า เป็นบุญของสุสานแล้วก็เป็นความตั้งใจของนายก ต๋อยที่ได้ริเริ่ม สร้างสุสานเพื่อที่จะเป็นที่ ทอดร่างของชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม ซึ่งเราก็เห็นว่า เป็นความคิดที่ดีเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ เราก็อยากจะสนับสนุนและก็ ทดแทนคุณ ของชาติ ทดแทนคุณของมาตุภูมิ ประกอบกับเราก็โชคดีที่ว่าได้พระพุทธรูป สำคัญ เป็นพระพุทธรูป พระพุทธชินราช ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศ
นาทีเดียว ช่างรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวนาทีเดียวเอาต่อเลยครับพี่สิริแป๊บเดียว
ครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มงคล มีฝนมีฟ้าเป็นพยาน ที่จะส่ง ของศักดิ์สิทธิ์มาประจำศาลา สุสาน ชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม รวมทั้ง มีเสริมมาก็มีแจกันและก็
ครับ
รูปปะโก
โอ้ครับ
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของเรา
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่มงคลมากครับ
โอ้
ครับ
พี่หน่วยมีเวลาพูดอีก30วินาทีเอาหน่อย
พูดไม่ค่อยเป็น <laughs> ทำงานเป็น
<laughs> ครับผมยอมรับเลยว่าพี่หน่วยกับพี่ หน่วย วีรปานวงศ์จักรพรรดิกับพี่สิริพงศ์ ช่วยสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามอย่างเต็มที่มากเลยยอมรับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับส่งพี่ทั้งสองมาช่วย Toy Kuwan ต้องขอขอบคุณและก็ขออนุญาตออกคลิปให้ลูกหลานบาโฮเราได้ทราบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ